คือบ่ขัน เห็นเหยี่ยวบ่ เหยี่ยวก็หลาย คักอยู่ดอกพี่น้อง ตอนตั้งกล้องบ่ขัน พอแต่ไปเอากล้องออกมา จั่งโผนจั่งขัน ห่าขวงเอ้ย ลุ้นไปนำกันครับผม นี่ครับ อยู่ซุนี่ครับ ยินแต่เสียง ลุ้นไปนำกันครับผมว่าสิได้หรือบ่ได้ รถโน่น รถพะนะนกตื่นเสียงเลื่อย บ่ขันเลยครับ นกป่ามาพอดีแม่ง เขาเจ้าสตาร์ทเครื่องมิดซีรีเลย โอ้ย พลาดอีกแล้วครับมื้อนี้ ก็สิได้เก็บของพานกกลับบ้านคือเก่าล่ะครับ พาเจ้านารากลับบ้านครับ สู้กันใหม่มื้ออื่น เดี๋ยวนั่งเบิ่งสักพักก่อนครับผม มันสิว่ามันสิขันให้บ่ รอคือเก่าครับ เมื่อกี้เสียงเครื่องมันเซา มันขันขึ้น นกป่ามาพอดี แล้วเขาเจ้าสตาร์ทเครื่องขึ้น โอ้ย นกกำลังสิลงเลยพี่น้อง มิดซีรีเลยนั่น ไปครับ ลุ้นต่อไปครับ ว่ามันสิขันให้บ่ ขันแล้วก็พี่น้อง เสียงเลื่อยเงียบขันเลยครับ นกป่าก็มาพอดี บ่รู้ว่าสิได้บ่ ลุ้นนำกันคือเก่าครับผม โอ้ นกตัวนี้ตื่นเสียงเลื่อยพี่น้อง ได้ยินเสียงเลื่อยบ่ได้ บ่ขันเลย ลุ้นว่านกป่าจะลงบ่ครับ นี่นกป่าอยู่ทางนี้ครับ นกป่า นกต่ออยู่นี่ครับ ลุ้นครับ ลุ้น ไปพี่น้อง กลับบ้าน เป็นหมา เป็นแมว เป็นคนบุ อยู่นี่แหละครับ ไปเบิ่งก่อนครับผม นกกำลังขันดี โอ้ มีแต่อุปสรรค พี่น้อง กลับบ้านโห ประมาณดอก หมาเป็นคนบุ นี่ครับ เจ้านารา ยังเป็นเสียงดึกขอดมาทางนี้ตุบหลด นี่ครับ จับอยู่ต้นนี้แหละนี่ โอ้ย พลาดเลย นี่เป็นคนย่าง มันจะเสียง นกกำลังขันดีๆ ไหม โอ้ มันบ่ว่าเสียงเลื่อยกับเสียงอันหนึ่ง คักอยู่ดอก โอ้ กบ ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่หมานอีกคือเก่าล่ะครับ มีแต่แนวเป็น มีแต่อุปสรรค ก็ขออนุญาตเก็บนกก่อนครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอมาสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ พาเจ้านารากลับบ้านนะครับ นี่นะครับ กลับบ้านครับผม ออกมาตั้งแต่นกป่าบินไปนั่น มาตั้งแต่บ่าย 3 เขาเจ้าตัด บ่ขันเลยพี่น้อง เขาเจ้าตัดเสียงเลื่อย พอจะเลื่อยเซากับผล ไปพี่น้อง กลับบ้าน ผิดเป้าเลย มื้ออื่นจั่งว่ากันครับผม